สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยว
Reelandwheel
แล้ววันนี้ก็อยู่กับเราสองคนเช่นเคย
อยู่กับน็อตนะครับ
แล้วก็อยู่กับหมวกนะครับ สัปดาห์นี้น่าจะเป็น หนึ่งในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ย น่าจะมีคนคอยติดตาม หรือว่ารอคอยที่หนังจะเข้าโรงฉายอยู่ เรียกว่าต้องมีแฟนคลับคล้ายๆ Fast and Furious
โอ้นี่มันนับว่าเป็นคู่แข่งแล้วนะเพราะว่า ภาคที่ออกมาเนี่ยเขาเรียกว่ามาแบบคู่ขี้คู่ขี้คู่ขี้ก้ำกึ่งก้ำกึ่งกัน
อ่ะ ออกมาเท่ากันเลย10ภาค
Saw 10
อ่า
เป็นเรื่องของผู้กำกับต้องยกความดีความชอบไป2คนนี้นะ
เจมส์วาน
เจมส์วานกับเลนส์วาเนล
อ่า
คนที่ ก่อเขาเรียกอะไรนะเป็นบิดาของ Saw เนี่ยจนมาถึง10ภาคแล้ว
ก็เรียกว่าเป็นหนังทุนต่ำที่ไม่ต้องใช้งบเยอะแต่ประสบความสำเร็จมากทำให้ตัวของเจมส์วานเองเนี่ยขึ้นแท่นมาเป็นผู้กำกับ แล้วก็ที่มีชื่อเสียงแล้วต่อไปเขาก็ได้ทำเป็นทั้งผู้กำกับทั้งโปรดิวเซอร์แล้วก็ยังมีผู้กำกับสายภาพยนตร์พวกแนวหนังผีอย่างพวก
ใช่
Conjuring หรืออะไรพวกนี้อีกมากมาย
ใช่เพราะว่าเจมส์วานเป็นผู้ให้กำเนิดแต่จริงๆนะรู้สึกแบบสงสารเหมือนกัน เลนส์วาเนลเพื่อนเขาอะที่แบบเหมือนทำมาด้วยกันเลยแต่จริงๆแล้วคนนี้ก็ไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ เพราะว่าตัวเขาเองอะก็ทำ Saw กับเจมส์วานมาทำ Insidious กับเจมส์วานมา
อืม
แล้วก็อันที่แยกไปกำกับส่วนตัวเนี่ยก็คือเรื่อง Invisible Man ไอ้มนุษย์ล่องหนเนี่ยของปี
อ่า
2020 อะสนุกนะพี่ไปดูมาแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการ พลิกเรื่องของ Invisible Man แบบที่เราเคยมีภาพจำของ
เควินเบคอน
เควินเบคอนเนี่ย
อ่า
ในภาคเมื่อนานมาแล้วอ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นก็ดีนะ
อ่าเป็นฉบับรีเมค
แต่อันเนี้ยเหมือนคนก็สร้างภาพจำใหม่นะเพราะเรื่องเนี้ย Rotten Tomato ให้ต้อง 92% นะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งนะซึ่งที่บอกไว้เลยว่าการที่หนังเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยจะมีแฟรนไชส์มาถึง10ภาคเนี่ย แสดงว่ามันต้องมีจุดเขาเรียกว่าอะไรนะจุดเกิดที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่อะ
ครับ
วันนี้พี่ก็เลยก่อนจะเข้าไปคุยเรื่อง Saw พี่อยากจะเกริ่นนิดนึงก่อนว่าทำไมหนังมาถึงไปได้ถึง10ภาคกับพวกหนังแนวสยองขวัญนะ
อืม แล้ว มันมีเหตุอะไรสาเหตุอะไรถึงทำให้เหมือนแบบว่า หนังสามารถไปได้หลายภาค
ก็จริงๆต้องบอกว่าตัวที่หนังจะไปได้หลายภาคเนี่ยหนึ่งก็คือต้องดูที่เรื่องธีมถูกไหม
อืม
แล้วก็ดูกิมมิคที่ค่อนข้างจะแข็งแล้วก็
อืม
เป็นเรื่องที่เหมือนสามารถเอาตัวละครอื่นๆเนี่ยกลับเข้ามาเสียบได้โดยที่ไม่เปลี่ยนไอ้เส้นเรื่องอ่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้
อืม
อย่าง Final Destination
อ่า
อันนี้เราเห็นค่อนข้างชัดเจนว่ามันไปไกลถึง5ภาค
อืม
นึกออกไหมเพราะว่าธีมเรื่องมันแข็งแรงนะแต่แปลกนะที่มาเรื่องนี้จริงๆแล้วมันมาจากคนเขียนบทที่ชื่อเจฟเฟรย์
อืม
เรดดิก เป็นคนเขียนบทให้เรื่อง
อืม
The X-Files
อืม
เขาจะเขียนได้ตอนสั้นๆใน The X-Files เลยนะ เออแล้วคราวเนี้ยเขาเขียนไปแล้วแบบเพื่อนเขาบอกว่าเฮ้ยมันไปไกลกว่านั้นเพราะกิมมิคมันค่อนข้างเด่นไง
อืมอืม
ก็เลยบอกว่ามันกิมมิคของการที่ว่าคนโกงความตายถูกไหม
อืม
แล้วก็สุดท้ายไม่มีใครโกงได้เพราะจะมีเหตุการณ์เหมือนการตายที่แบบแปลกพิสดารอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ตายอย่างเงี้ยนะเพราะกิมมิคมันก็คือการโกงความตายแล้วถูกความตายมาเรียกถูกไหม
อ่า อืม น่ะ
และกิมมิคที่2ก็คือการที่การตายแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า slasher film อ่ะมันมีการตายที่แบบโหดอ่ะ
อืม อ่า
โหดแต่สร้างสรรค์ก็คือเอาไปเล่นในการที่ตัวละครตายเนี่ยเล่นแบบค่อนข้างจะมีศิลปะหน่อย
อืม อืม
เป็นการตายแบบนั้น
อืม
อันนี้มันเป็นของผู้กำกับเจมส์วองก็คล้ายๆกันนี่แหละ
อืม <chuckles> ไม่ใช่เจมส์วาน
เหมือนเจมส์วานนี่เป็นเจมส์วอง <laughs> เจมส์วองก็ได้มากำกับเรื่องนี้
อืม
Final Destination อย่างเรื่องที่2คือ Scream
อ่า
Scream ก็คล้ายๆกันตรงที่ว่ามีตัวละครผีใช่ไหมแล้วก็มีการไล่ฆ่า
อืม อืม
อันเนี้ยกิมมิคมันก็ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่ามันสร้างตัวละครที่เรียกว่าหน้ากาก Scream ขึ้นมา
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นหน้ากากเลยนะเป็นจุดเด่นของเรื่องอ่ะแล้วก็บวกกับเนื้อเรื่องที่หักมุม
อืม
ในกลุ่มเพื่อนเนี่ยแล้วมีความเป็นวัยรุ่นเข้ามาใช่ไหม
อืม อืม
มันเป็นการแบบทำให้คนดูรู้สึกว่าสนุกจนสามารถมีต่อถึง6ภาคด้วยกัน Scream
อ่า
แล้วเชื่อไหมว่าคนทำ Scream 1อ่ะก็คือเวสคราเวนเป็นผู้กำกับที่ทำเรื่องเฟดดี้คูเกอร์เหมือนกัน
อืม
ในภาค1เหมือนกันของเฟดดี้คูเกอร์ หรือที่ฝรั่งรู้จักในชื่อของ A Nightmare on Elm Street
อืม
โดยเฟดดี้คูเกอร์ที่เวสคราเวนกำกับเนี่ย ไปไกลถึง9ภาคด้วยกัน คือก็เนี่ยน้องๆของ Saw เหมือนกัน
อ่ะแปลว่าตอนนี้ Saw ทำสถิติ น่าจะแซงไปแล้วก็กลับมาดูที่เรื่อง Saw กันนิดนึงอันนี้ต้องสารภาพก่อนว่าส่วนตัวเนี่ย ตอนที่มันออกมาเราก็ไม่ได้ตามนะแล้วมันก็ออกมาภาค1 2แล้วมันก็ออกมาภาค2 3 4 5โอ้โหไหลไปเรื่อยเลยเราก็ยังไม่แบบไม่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยพอเริ่มมันเห็นมาเยอะๆอะมันเหมือนคล้ายๆ การ์ตูน มังงะเหมือนอารมณ์ประมาณวันพีซออกมาประมาณเล่มที่30แล้วเราก็ไม่อยากตามนึกออกปะ
ตามไม่ทันตามไม่ทัน
โคนันออกมาแบบ40 50แบบเฮ้ยจะมานั่งไล่ตามอ่านเล่มหนึ่งเหมือนกัน feel เดียวกัน Saw ออกมาสัก5ภาคแล้วแบบ จะตามกลับไปดู ก็ใช้เวลาคิดอยู่แล้วก็ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่แฟนคลับจ๋าของเรื่องนี้อ่ะแต่ก็สุดท้าย มันมีชื่อมันขึ้นชื่อมาหรือว่า มันได้รับกระแสวิจารณ์ที่ดีในภาคแรกก็ได้มีการกลับไปดูในภาคแรกอยู่เหมือนกัน Saw เนี่ยไม่แน่ใจว่า ชื่อของเรื่องเนี่ยมันมาจากอะไร
ก็ ถ้าย้อนกลับไปที่ชื่อเรื่องพี่คิดว่าย้อนไปหน่อยดีกว่า ที่ออสเตรเลียเลยนะ
อืม
มีนักเรียนฟิล์ม2คนเนี่ยเจมส์วานนั่นแหละแล้วก็ เลนส์วานเนลเนี่ยคู่หูสองคนเนี่ยคล้ายๆว่าอยากจะทำหนังทุนต่ำแบบระดมทุน แต่ก็คือต้องการแบบอยากได้ทุนต่ำเหมือน
อา
Blair Witch Project นั่นแหละ
อาๆๆ
คือเป็นความใฝ่ฝันของเด็กฟิล์มถูกไหม
ครับ
ที่จะทำหนังแนวนั้น และคราวนี้เขาบอกการจะทำทุนต่ำได้ก็ต้องมีห้องที่เป็นห้องเดียว location เดียวถูกไหมตัวของเจมส์วานเป็นคนสร้างขึ้นมาก่อนว่าอยากได้ประมาณนี้ว่าเป็นห้องหนึ่งห้องตัวละคร2ตัวแล้วมีตัวละครนอนตาย1ตัว แล้วก็ตัวละครนอนตายเนี่ยแหละจะเป็นตัว
อืม
twist ตอนจบ
อืม
ซึ่งตอนแรกไอ้ เลนส์วานเนลที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็คิดว่าเอ้ยมันก็ธรรมดานะแต่พอกลับไปนอนเขานอนไม่หลับเลยเว้ยเพราะว่าเขาคิดว่าโอ้โหเขาได้เรื่องราวมาแล้วว่าต้องเป็นหนังอะไรประมาณนี้แล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นตรงที่ว่าตัวเขาเนี่ยคิดมากเพราะว่าเขาเป็นไมเกรน
อืม
แล้วเขานึกว่าเขาเป็นเนื้องอกในสมองเขาก็เลยไปทำ
อืม
MRI สแกนแล้วระหว่างรอหมอเนี่ยเขามีความเครียดมีความแบบคิดว่าเฮ้ยถ้าคนเราจะตายเร็วขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยชีวิตยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยแหละคือที่มาง่ายๆเลยเขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่ามีตัวละครที่กำลังจะตายแล้วก็คิดว่าชีวิตเนี่ยมันควรจะเป็นประโยชน์ถูกไหม
ครับ อา อืม
ส่วนไอ้ชื่อ Saw เขาอยากจะทำหนังแนวแบบสยองขวัญสั่นประสาทแล้วก็ใช้แบบทุนไม่ต้องเยอะมากเขาคิดถึงการที่ว่ามีเลื่อยแค่นั้นเองนะเขาคิดถึงเลื่อยมันเป็นภา
อืม อืม อืม
พก่อนแล้วก็เลยใช้ชื่อง่ายๆว่า Saw เนี่ยแหละ
อืม
มันจะสามารถเห็นภาพถึงความแบบสยดสยอง
อืม อืมแต่พล็อตนี่มันก็คือแบบหนังพล็อตหนังสั้นมากเลยก็คือ1 location ตัวละครน้อยแล้วก็ twist ตอนจบ
ใช่
ใช่
แต่จุดที่มันแข็งก็คือการเล่าเรื่องแบบ non-linear narrative
อืม
แบบไม่ได้ตรงไปตรงมาไงมีการตัดสลับถูกไหม
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีการทำในแนวเกม Survivor
อา
คือมันเอากิมมิคหลายอย่างมาผสมกันนะ
ครับ
เกม Survivor ก็คือพอคุณปลดตรงนี้แล้วคุณก็ต้องไปต่ออีกห้องนึงถูกไหมแล้วก็เหลือแบบผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย
อา อา
และสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันเป็นหนังที่แฟนให้นิยามว่า torture porn <laughs> แบบเหมือนดูหนังโป๊ซาดิสซึมอะไรเงี้ยแบบดูแล้วมันมีความเขาเรียกว่าโดปามีนหลั่งอ่ะนึกออกไหมเพราะว่าเอาจริงๆฝรั่งเสพติดเขาเรียกคำว่า
อา เออ อืม
violent message ค่อนข้างเยอะในการเล่นเกมอะไรก็ว่ากันไป torture porn หรือ slash film เนี่ยเจ้าตัวปฏิเสธนะว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำหนังนั้น
อืม
แต่ด้วยความที่หนังมันมาแนวเนี้ยแล้วกิมมิคมันยึดเนี่ยเหมือนที่หรือหนังตามติดมาในชื่อเรื่อง Hostel ไง
อืม
Hostel แล้วก็Tourist Star ที่แบบสไตล์อย่างนี้เลย torture porn หรือ slash film เนี่ยแหละ
อืม
slasher film เนี่ยแหละ
อืม
ส่วน Saw ที่มันดังก็คือตอนหลังอ่ะมันกลายเป็นแนวนี้ไปแล้วก็คือยังยึดถึงตัวละครเดิมอยู่ใช่ไหม
อืม ครับ
ยึดโยงอยู่แล้วก็ที่ หนังมันดังเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่า Lionsgate อ่ะที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อ่ะ
อืม
เขาบอกว่าตั้งแต่ Scream 1996 เนี่ยไม่มีหนังอะไรที่เป็นตัวขายเขาอีกเลย Lionsgate ก็เลยไม่ปล่อยเรื่องนี้
อืม
เราเลยเห็นว่าที่มันมาถึง10ภาคนี่ไงมันก็คือเป็น legacy ของไอ้2คู่หูนี่แหละเพราะว่าวานกับเลนวานเนลไม่ได้ไปมีส่วนร่วมอีกแล้วไง
เออ อืมอืม
ก็เป็นเรื่องของ Lionsgate
อ๋อ
อ่า
ก็ต้องลองไปดูกันสำหรับเรื่องเนี้ยตัวเรื่องย่อเนี่ยมันน่าจะแค่ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรตัวเอกของเราเหรอนาย Jigsaw
จอห์นครัมเมอร์หรือ Jigsaw เนี่ยแหละ
คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็งใช่ไหมมะเร็งสมอง
ก่อนที่หมวกจะเข้าไปเรื่องเนี้ย เดี๋ยวคนดูจะสับสนเพราะว่ามันตายไปแล้ว ตัวละครเนี้ยในภาค3 แต่ปรากฏว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องระหว่าง
อืม
Saw 1กับ Saw 2
อืม คือมันอยู่ระหว่าง1กับ2เป็น 1.5 อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ สาเหตุที่ย้อนกลับไปก็เพราะว่ามันเป็นการครบรอบ20 ปี 20 ปีแล้วเนี่ยที่พูดกันเนี่ย
อืม อ่า
ของ Saw ภาคแรก
ครับ
มันก็เลยเกิด Saw X ขึ้นมาแล้วก็เหมือนเขาเดี๋ยวนี้เขานิยมไงฮอลโลวีนก็ดีถูกไหมหรือเรื่อง Exorcist ก็ดีเวลาครบรอบเนี่ยแทนที่ว่าเขาจะทำ
อืม อืม อืม
reboot remake เขาก็ กลับไปต่อ
อ่า
จากภาคหนึ่ง
อ่า
มันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะสมัยนิยมมั้ง
อ่าก็พยายามหาแง่หาเหลี่ยมเพื่อจะมาเล่าเรื่องเพิ่ม
ใช่
อะไรอย่างนั้น ก็สำหรับ Saw ภาค10นี้เรื่องย่อง่ายๆก็คือเหมือนตัวเอกของเราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเป็นมะเร็งสมอง
เป็นเนื้องอก
เป็นเนื้องอกก็เลยจะทำการรักษาซึ่งต้องไปรักษาที่ประเทศ Maxico แต่สุดท้ายค้นพบว่าตัวเองอ่ะโดนหลอก
อ่า ใช่แก๊งที่รักษาเนี่ยเป็นสแกมเมอร์
สุดท้าย ก็เลยเกิดการล้างแค้นขึ้นมานี่เอง นะ ก็นั่นแหละ เนื้อเรื่องก็ประมาณนี้ส่วนว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปชมกันได้
ก็สไตล์ torture porn นะครับ
<laughs> แต่สังเกตไหมว่าหนังล้างแค้นมักถูกใจคนดูเสมอเหมือนแบบเราโดนกระทำอ่ะมันจะเห็นให้ก่อนว่ามันจะเป็นผู้มีผู้กระทำและผู้ถูกกระทำใช่ไหมพอผู้ถูกกระทำแบบโดนกระทำมากๆอ่ะเหมือนเก็บกดเหมือนเราดูเราก็อัดอั้นอ่ะแล้วพอเห็นว่าไอ้นี่ผู้ถูกกระทำเนี่ย
อ่าฮะ
กลายเป็นคนกระทำอ่ะกลายเป็นว่าเราเอาใจช่วย
กลายเป็นอย่างนั้นไป
สำหรับตัวสถานที่เที่ยว setting ฉาก location ในหนังเขาถ่ายกันที่ตัวที่ประเทศ Maxico นะครับสำหรับตัว Mexico City เนี่ยมันก็จะมีสถานที่เที่ยวให้มากมายเลยอย่างที่สถานที่โซคาโลอันนี้ไม่แน่ใจถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็นสถานที่เกิดของรัฐธรรมนูญ หรือว่าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติมนุษยวิทยา แล้วก็นอกจากนี้มันก็จะมีพวก พระราชวังวิจิตรศิลป์อันนี้มีความน่าสนใจอยากจะมาพูดถึงตรงนี้นิดนึงอย่างสถานที่สำคัญทางวัฒนธรรมที่สุดของ Mexico City เนี่ยมันอยู่ที่นี่ Palace of Fine Art สำหรับ ใครที่ดูนอกจากตัวอาคารเนี่ย ตัวสถาปัตยกรรมมีความน่าสนใจ ไม่ใช่แค่พวกของที่อยู่ข้างในนะแต่ตัวอาคารเองเนี่ยมันก็สูงตระหง่านแล้วก็อยู่เหนือสวนสาธารณะ โดยตัวอาคารเนี่ยเป็นอาคารหินอ่อนขนาดใหญ่ โดยออกแบบโดยสถาปนิกชาวอิตาเลียน ชื่ออาดาโม โบรี นะครับซึ่งตัวอาคารเนี่ยเขาได้อิทธิพลของ Art Nouveau แล้วก็ Art Deco สร้างเสร็จสักช่วงประมาณปีพ.ศ. 2477ก็
อือฮึ
เรียกว่าเกือบ100 ปีแล้ว ในช่วงแรกเนี่ยตัวพระราชวังทำหน้าที่เป็นโรงละครโอเปร่าแล้วก็ห้องแสดงคอนเสิร์ตจัดงานเต้นรำแล้วก็การแสดงโอเปร่าแบบดั้งเดิมแล้วก็ข้างในเนี่ยจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง
เป็นภาพของศิลปินชื่อดังระดับโลกนะสำหรับใครที่ดูหนังก็แล้วเดินท่องเที่ยวก็อาจจะมีความระแวงนิดนึงไหมจะโดนจับตัวไป torture หรือเปล่านะ <laughs> จะโดนแบบจับไปเฉือนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ๋อไม่ อันนี้ก็อาจจะดูหนังเยอะไปหน่อยนะมันอาจจะไม่ได้แบบ
อ่า
เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราต้องรู้ว่าที่ไหนควรไปที่ไหนไม่ควรไป
อ่าใช่ใช่ใช่
นะ คืออย่างเราอะดูหนังอเมริกันเยอะใช่ไหมแล้วพอไปพูดถึง
อ่า
Maxico ทีไรมันก็จะพูดถึงแก๊งยาเสพติด
อ่าพวกคาเทล
เราก็จะโดนแบบโดนจับตัวเรียกค่าไถ่เราก็จะมีความแบบ กลัวอยู่ตรงนั้นสูงอยู่
อ่า ทำหน้าจนๆไว้เวลาไปเที่ยว
<laughs> โอเคครับ อ่ะมาเรามาให้คำตัดสินกันดีกว่าว่าสำหรับเรื่อง Saw 10พี่น็อตจะไปดูหรือเปล่าครับ
สำหรับพี่นะครับต่อ10ก็ พี่คิดว่าพี่รอ stream <laughs> เพราะว่า เป็นแฟนเจมส์วานแต่ถ้าเจมส์วานมาดู แต่ถ้าเป็นผู้กำกับ
อ่า
สำหรับผู้กำกับคนนี้ก็คือเขากำกับ Saw 6แล้วก็ Saw 3D
ใช่
Saw 3D ซึ่งพี่ว่าเดี๋ยวพี่ขอรอดู stream ดีกว่า
โอเคก็ส่วนตัวก็ขอรอดู stream เช่นเดียวกันเพราะว่า หนึ่งอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงต้นเนี่ยว่าเราไม่ได้เป็นแฟนหนังเรื่อง Saw แต่ตอนแรกดูตัวอย่างมาดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพล็อตเนี่ยก็มีความน่าสนใจนะแต่ก็ยังคิดว่าเดี๋ยวรอดู stream ก็น่าจะง่ายกว่าแหละ
อ่าฮะ
โอเค ครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ติดตามช่องเราได้ที่ Lighthouse Travel นะครับสามารถทั้งทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ